ครับคลิปนี้ ถ่ายตอนบ่ายๆเย็นๆครับ เป็นคลิป พามาตัดหญ้าแพงโกล่าแล้วกันครับ ช่วงนี้หน้าแล้งครับแต่ก็ยัง พอมีน้ำครับ นี่ข้าวนาปัง ก็พอได้เขียวครับ พอมีน้ำครับนี่ก็รีบตัดหญ้าแพงโกล่าออก แล้วจะ เอาน้ำเข้าอีกสักรอบหนึ่งครับ แล้วก็จะหว่านปุ๋ย หญ้าจะได้โตเร็วๆครับวัวควายจะได้มีหญ้ากินตอนแล้งครับ อีกสองล็อกก็เขียวครับรอตัดอยู่ครับ ตัดเสร็จก็ลากไปให้กินเลยครับ สำหรับควายก็ให้กินตอนคืนด้วยครับ พาไปดูใกล้ครับ นี่หว่านปุ๋ยยูเรียไปครับ ตัวเร็วหน่อย ถ้าเป็นขี้วัวก็จะ ช้าหน่อยครับแต่จะอยู่ได้นานกว่า นี้ยังโต ไม่เต็มพื้นที่ครับ ตัดรอบนี้ก็น่าจะ เกือบเต็มพื้นที่แล้วครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกหน่อครับ ถ้าใส่ปุ๋ยดีๆน้ำดีๆก็ประมาณ20วันก็ตัดได้แล้วครับ โปรตีนจะเยอะนะครับ วัวควายก็ชอบกิน ตัดเสร็จให้กินเลยไม่ต้องสับแบบเนเปียครับ แต่ต้องเป็นที่ที่มี น้ำ เข้าถึงได้ดี จะดีกว่าพื้นที่ที่มัน ไม่ค่อยมีน้ำครับ แต่สำหรับหญ้าเนเปียจะทนแล้งครับ แต่ตอนหน้าแล้งนี่จะ โตช้าหน่อยลำต้นจะ ไม่ค่อยสูงครับ แต่หน้าฝนนี่จะสูงแบบ ได้ปริมาณเยอะเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็พามาดูแปลงหญ้าแพงโกล่าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะตัดเสร็จแล้วครับที่เหลือ แค่นี้ วันนี้ก็กินไม่หมดหรอกครับ ตากแดดทิ้งไว้ให้เหี่ยวสักนิดนึง แล้ววัวควายจะกินได้เยอะขึ้นครับ ให้โดนแดดบ้าง ถ้ากินแบบตัดเสร็จให้กินเลยอย่างนี้หญ้ามันจะมีน้ำเยอะครับ วัวควายจะกินได้น้อย ก็ให้เหี่ยวนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเก็บ ใส่รถเข็นลากไปให้กิน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ